ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รู้แล้วใช่ไหมวันนี้เป็นสาว Guess สาว Guess เป็นไง รู้จักจีจี้ฮาดิดปะเขาเป็นพรีเซนเตอร์เขาอยากได้ลุคนั้นเลย หน้าผมบีฟไปแล้วช่างหน้าช่างผมรู้แต่งแบบจีจี้ฮาดิดเลย ห้ามเติมนะ
จะเป็นชาลีสฮาดิด เทีย
คำหนึ่งที่เขาพูดกับพี่คือ fashion โชว์ส่วนใหญ่มันน่าเบื่อ น่าเบื่อคืออะไรก็คือเดินแล้วก็เดินแบบแข็งๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะเนี้ยพี่อยากให้มี acting เท่าที่บีทำการบ้านมาสาว Guess เหมือนเวลาเขาเดินบนเวทีเขาจะมี acting อะค่ะเขาจะแบบมีเล่นมีแบบยักคิ้วหลิวตาแบบว่าจิกๆนิดนึง ในแบบจะมี Guest ผู้ชาย3คน
โอ้สามคนเหรอ
พี่จะใช้2คน ในแบบจริงๆอะเราต้อง control ได้อะ character เป็นแฟนกันเลย แล้วก็ฉันก็จับฉันก็ควงฉันก็อะไรเงี้ยให้เขาทำตามเพราะเขาเป็น prop อะไรเงี้ย เฮ้ยมีเสื้อให้ด้วยเหรอ
ต้องใส่ใช่ไหมคะ
ต้องใส่ใช่ไหมอ่ะ
ไม่อยากให้ใส่ไม่เอาเลย ไม่ต้องใส่เสื้อกันฝนเลยไม่เอา เดี๋ยวจะให้บางคนถือร่ม
แต่เสื้อกันฝนไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่แต่ใช้นายแบบต่อจากคนอื่นอะไม่โอเคอะรู้สึกเปียกๆ <laughs> ไม่รู้ว่าเอว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รู้แล้วใช่ไหมวันนี้เป็นสาว Guess สาว Guess เป็นไง รู้จักจีจี้ฮาดิดปะเขาเป็นพรีเซนเตอร์เขาอยากได้ลุคนั้นเลย หน้าผมบีฟไปแล้วช่างหน้าช่างผมรู้แต่งแบบจีจี้ฮาดิดเลย ห้ามเติมนะ
จะเป็นชาลีสฮาดิด เทีย
คำหนึ่งที่เขาพูดกับพี่คือ fashion โชว์ส่วนใหญ่มันน่าเบื่อ น่าเบื่อคืออะไรก็คือเดินแล้วก็เดินแบบแข็งๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะเนี้ยพี่อยากให้มี acting เท่าที่บีทำการบ้านมาสาว Guess เหมือนเวลาเขาเดินบนเวทีเขาจะมี acting อะค่ะเขาจะแบบมีเล่นมีแบบยักคิ้วหลิวตาแบบว่าจิกๆนิดนึง ในแบบจะมี Guest ผู้ชาย3คน
โอ้สามคนเหรอ
พี่จะใช้2คน ในแบบจริงๆอะเราต้อง control ได้อะ character เป็นแฟนกันเลย แล้วก็ฉันก็จับฉันก็ควงฉันก็อะไรเงี้ยให้เขาทำตามเพราะเขาเป็น prop อะไรเงี้ย เฮ้ยมีเสื้อให้ด้วยเหรอ
ต้องใส่ใช่ไหมคะ
ต้องใส่ใช่ไหมอ่ะ
ไม่อยากให้ใส่ไม่เอาเลย ไม่ต้องใส่เสื้อกันฝนเลยไม่เอา เดี๋ยวจะให้บางคนถือร่ม
แต่เสื้อกันฝนไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่แต่ใช้นายแบบต่อจากคนอื่นอะไม่โอเคอะรู้สึกเปียกๆ <laughs> ไม่รู้ว่าเอว
fashion โชว์ทีมสุดท้ายนะครับ ทีม B ครับ
เวทีมันเล็กมาก ยิ่งคนเยอะแต่เวลาเท่ากับทีมอื่นอะ คือแบบ เรารู้อยู่แล้วตั้งแต่ซ้อมว่าแพ้แน่ๆเลย
I feel it. It's coming.
มันเป็นความรู้สึกว่าเทียมันไม่ได้ออกมาจากข้างในอะรู้สึกว่าพยายามเกินไปล้นเกินไปมันเห็นได้ชัดจากตาแบบ ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ไม่รู้อะ
ตอนแรกก็กลัวตื่นเต้นแล้วตอนซ้อมโดนพี่บีดุก็เลย ยิ่งกลัวไปใหญ่อะ
เทียก็ลนตลอดลนไม่รู้จะลนอะไร คือทำเพื่อนเสียทั้งกลุ่มอะเอางี้ดีกว่า
คือน้องอาจจะจำจังหวะผิดคนแรกเดินออกเราต้องนับในใจ10แล้วเราก็เดินต่อคงจะตื่นเต้นนะคะ
แล้วน้องเทียเปิดคนแรกน้องเทียก็เดินช้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือพี่ข้าวกับทัพทีมกลับมาแล้วพอเพลงเปลี่ยนก็ต้องเดินเร็วขึ้น
อย่างบอสซัมอย่างเงี้ยไม่ได้รู้สึกว่า เปลี่ยน beat แล้วจะมันขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคือเหมือนไม่ได้ฟังเพลงเดินมาก็คือเดินเดินเหมือนเดิมหน้าเดิมๆหน้าตึงเป็นไรฉีดโบท็อกซ์หรืออะไร
เอาจริงๆก็ไม่ค่อยพอใจนะ แล้วคิดว่าพี่บีก็ไม่น่าจะพอใจด้วยอะ
นี่โมโหมากเลยนะเนี่ย ทัพทีมก็โพสต์แปลกๆแบบ มันไม่ตอบโจทย์อะจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วอะ
ก็พยายามแล้วอะค่ะพยายามทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
ส่วนข้าว ก็ดูพยายามดีแต่ว่าก็ยังไม่โดดเด่นขาดเสน่ห์ ยอมรับความจริงค่ะว่าห่วยจริงๆเลย
ทีม B ดูแล้วน่าเบื่อ แล้วมีความรู้สึกว่าโกรธด่าหงุดหงิดทำไมเขาไม่ฟังทำไมเขาทำไม่ได้ไม่ทันเพลงอย่างงู้นอย่างนี้ คิดว่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าเด็กงง
ใช่ก็ยอมรับเพราะว่าเด็กงงจริงค่ะมันไม่เป็นตามที่ซ้อมแค่นั้นเอง
พี่ชารู้สึกว่าของบีดูอาจจะสับสนนิดหน่อยเพราะว่า น้องๆก็เยอะอยู่แล้วแล้วก็มาเจอผู้ชายเยอะเข้าไปด้วยอีก ก็เลยดูมันเยอะไปหมดเลยอะนะคะ
ปีนี้ค่อนข้างเหนื่อยเนาะจริงๆเหมือนเด็กไม่ค่อยมี energy คุณมารายการนี้แค่อยากจะมาแล้วติด15คนแล้วดังมีชื่อเสียงเหรอคิดแค่นี้หรือเปล่า เหนื่อยอะเหนื่อยจริงๆนะตอนนี้เหนื่อยมากนะ5คนมันเยอะมากนะ แล้วแต่ละคนก็ไม่มี energy ให้เรา
ก็เข้าใจพี่บีมันไม่ได้ดั่งใจพี่บีแต่มันก็แบบพวกหนูมือใหม่อะ พี่บีบอกว่าทีมพี่มาช่าน่ากลัวนะไอ้งงนี้ทีมเรา drop มากนี่ก็เริ่มแบบ ถ้าเกิดตอนเดินจริงนี่เราจะ drop ไม่ได้เราต้องทำให้ดีกว่าตอนซ้อมอีก
It's raining men. Hallelujah, it's raining men.
ตอนสกายเดินออกมาสวย โล่งอกมาก ดีมาก ฉลาดมากค่ะ
ทีม B ที่เดินดีมากเนี่ยคือสกาย คนอื่นเนี่ย ไม่รู้สึกอะไรเลย
ทำอะไรเนี่ยเห็นป่ะเชียร์มาอีกแล้ว
จริงๆน่าจะเดินเข้าแก้สถานการณ์เดินเข้าก่อนเลย
พลาดอีกแล้วอะ
ถ้าถามว่าน้องสกายเนี่ยพี่ชาก็คิดว่าคงเป็นลูกรักพี่บีอ่ะเพราะว่าน้องสกายจะดูจากงานที่แล้วเนี่ยค่อนข้างเชียร์น้องสกายเยอะน้องสกายทำเยอะ อันนี้ก็เหมือนกัน
ที่สกายเดินเยอะเพราะว่าบีต้องการให้เด็กคนอื่นๆเดินเยอะเหมือนสกายแต่คนอื่นมันไม่ทำแค่นั้นเอง
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเทียถึงเป็น finale สกายไหวพริบน่าจะดีกว่าเทียเทีย พลาด บ่อยมาก
ถ้าเราแพ้เราแพ้เพราะเทียเทียก็จะยอมรับว่าโอเค ถ้าจะเข้าห้องดำก็ได้ค่ะ